สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้แม่น้อยจะแกงปลาดุก ใส่หน่อไม้ดองนะคะ ในนี้สิมีพริก หอมแดงตะไคร้ใบมะกรูดโขลกหยาบๆนะคะ แม่น้อยจะคั่ว เครื่องก่อนเนาะค่ะ แม่น้อยจะใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงค่ะ เพื่อจะคั่วเครื่องให้หอมก่อน แกงอีสานนี่แหละค่ะแต่ว่าแม่น้อยอยาก คั่วเครื่องผัดเครื่องให้แซ่บก่อนเนาะค่ะ สำหรับปลาดุก หั่นและล้างกับแป้งนะคะ แม่น้อยล้างแป้งไว้แล้วเรียบร้อย เพราะว่าดับคาวนะจ๊ะ ตอนนี้รอหม้อห่อนแป๊บหนึ่ง เราจะคั่วให้หอมก่อน ส่วนหน่อไม้เดี๋ยวแม่น้อยจะต้มนะคะ จะต้มแยกหม้อไว้ก่อนอันนี้เป็นหน่อไม้ดอง เนี่ยค่ะซื้อมาแล้ว เดี๋ยวจะต้มนะคะ แล้วจังสิเอามาแกงถ้าเขาเปิดแกงได้บ่ได้ค่ะมันเหม็นสาบนะคะ ต้มเพื่อความสะดวกแล้วก็เพื่อความสบายใจก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ก่อน ผัดเครื่องให้หอมก่อนนะคะรอให้หม้อหอนๆก่อนแป๊บนึง โอเค ผัดพอหอมนะคะ เครื่องแม่น้อยจะตำหยาบๆค่ะ จากนั้นก็ใส่ปลาดุกลงไปคั่วก่อน ถ้ากินปลาดุกแม่น้อยชอบดับคาวด้วยกันผัดหรือว่าขัวก่อนนะคะใส่เครื่อง เดี๋ยวค่อยใส่น้ำลงไปเพราะเราจะทำการแกงเนาะจ้ะเนาะ โอเครอให้มันร้อนๆอีกรอบค่อยคนนะคะ ช่วงนี้แม่น้อยก็จะใส่ผงนัวนะคะผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายซอแซ่บหลาย <coughs> คั่วให้เนื้อปลามัน เด้งก่อนค่ะ แล้วค่อยใส่น้ำลงไปเฮ็ดน้ำซุปแล้วจังสิใส่ อ่าหน่อไม้ดองลงไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวหน่อไม้ดองแม่น้อยก็จะต้ม ตามที่บอกนะคะ รอให้ร้อนๆอีกนิดนึง ค่ะในช่วงที่เฮาคั่วหรือเฮาผัดนะคะปลาดุก นานๆเฮาสิกลับข้างเทื่อนึงนะคะนานๆเฮาจังสิผัดเทื่อนึงเพราะว่าถ้าเฮาผัดบ่อยเนื้อปลาดุกจะแตกเวลาแกงแล้วจะบ่แซ่บนะคะ พักทิ้งไว้มันหอมเฮาค่อยมาคนเทื่อนึงนะจ๊ะเด้อ เริ่มจะได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปนะคะ อีกสักนิดนึงค่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้เนื้อปลาดุกจะแซ่บต่างกันนะคะกับการที่เฮาใส่น้ำลงไปใส่เครื่องแกงลงไปล่ะพอเครื่องแกงเดือดแล้วก็ใส่ปลาดุกลงไป มันจะแซ่บแตกต่างตรงเนื้อปลาดุกจ้ะ โอเคได้แล้วนะคะใส่น้ำลงไปเลย ปล่อยไว้ต้มให้เดือดได้มันจะไปต้มหน่อไม้ส้มก่อนนะจ๊ะ เอาละค่ะ เดือดป๊อกๆแล้ว แม่ไหย่น้อยก็จะใส่น้ำปลานะคะ ตามด้วยเกลือนิดหน่อย ชิมค่ะ สูตรนี้แม่น้อยจะบ่ใส่น้ำปลาแดกนะคะ บางคนแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ส้มสิใส่น้ำปลาร้านะคะ แต่แม่น้อยจะบ่ใส่นะคะ แล้วแต่คนมักเนาะ สำหรับแม่น้อยถ้าแกงหน่อไม้ส้มสิบ่ใส่น้ำปลาแดกนะคะ ชิม อืม พอดี พอดีเลย จะเกิดจักหน่อย โอเค ต้มต่อไปให้เนื้อปลามันสุกเด้อจ้ะเด้อ ส่วนหน่อไม้ดองแม่น้อยได้ต้มแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แม่น้อยต้มเพื่อจะล้างทำความสะอาดแล้วก็ดับกลิ่นมันเนาะค่ะ หน่อไม้ดองนี่ส่วนมากมันหน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มบ้านเฮาเอิ้นส่วนมากกลิ่นมันจะแรงนะคะ กลิ่นจะแรง ต้องคนเบาๆบ่ให้เนื้อปลาแตก จากนั้นก็ต้มต่อไปจนเนื้อปลาเปื่อยตามที่เราต้องการก่อนเด้อจ้ะเด้อ สำหรับต้นหอมแม่น้อยหั่นไว้แล้วนะคะ เตรียมถ้วยรอใส่แม่น้อยก็จะบีบน้ำบักนาวค่ะ บีบน้ำมะนาวเพราะว่าแม่น้อยมักกินเปรี้ยวนะคะ แกงหน่อไม้ดอง เอาจริงๆรสชาติของหน่อไม้ดองมันไม่เปรี้ยวนะคะเราต้องเพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำบักนาวเอาเองนะคะ แต่บางคนก็จะแกงแบบใส่หน่อไม้ดอง แต่ว่าบ่ใส่บ่เพิ่มความเปรี้ยวก็แล้วแต่นะคะแม่น้อยก็จะเติมน้ำปลาไว้ในถ้วยนี่หน่อยนึงนะคะ เรียบร้อย รอแค่แกงเราเรียบร้อย เราก็จะเทใส่ถ้วยเนาะแต่เนาะสูตรนี้สิแซ่บค่ะ อยากแต่คนมักอีกแหล้วเนาะพี่น้องเนาะคนให้มันทั่วก่อนอุ้ยน่าอร่อยน่าอร่อย นี่เนื้อปลาเฮามันจะแตกต่างนะคะ ต้มปลาก่อนกับผัดปลากับเครื่องแกงก่อนนี่มันจะต่างกันมากมายเด้อจ้ะเด้อใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้อง รอรอรอ เติมต้นหอมลงไปจ้า คนให้ต้นหอมโดนความร้อนหน่อยนึงนะคะ บางคนจะใส่ปลาร้าใส่ผักขะแยงหรือว่าใส่ปลาร้าใส่ผักอีตูหรือว่าใบแมงลักเนาะ แกงเล่านี่แกงได้หลายสูตรค่ะพี่น้องผู้ว่ามักปลาร้า กับอันหน่อไม้ดองก็หลายอยู่ อืมแซ่บแล้ว ปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยจ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับ แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ดอง หรือว่าแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เอาละจ้ะ แซ่บแท้แน่นอนนะจ๊ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะสำหรับผู้ที่มักสูตรนี้ผู้บ่มักกะคอยหาสูตรใหม่นะคะ ลองทำดูไปเรื่อยๆเผื่อจะมีหนึ่งสูตรที่เฮาถูกใจแล้วก็กินแซ่บนะจ๊ะเนาะโอ้ยเป็นแต่แซ่บแน่นอนจ้ะมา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 ลองทำดูนะจ๊ะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ